สวัสดีครับผมอรุณดำพอรู้นายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังมะปราง วันนี้ก็ถือเป็น มิติใหม่ของตำบลวังมะปรางที่เราเปิดธนาคารขยะ โดยชุมชนนะครับโดยการสนับสนุน ขององค์การบริหารส่วนตำบลวังมะปรางเป็นโครงการ ลดขยะต้นทางนะครับในการดูแลรักษาความสะอาดของหมู่บ้านและชุมชน
ก็ สวัสดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับ ที่กับผมนะครับที่ได้รับเกียรตินะให้เข้ามาเป็น ผู้จัดการ เกี่ยวกับการจัดซื้อขยะ ของ ที่ อนามัยทุ่งหลวงสร้างจิตสำนึกให้ชาวบ้านนะครับได้รู้จักคัดแยกขยะนะครับได้นำมาขายนะครับเพื่อเป็นสร้างรายได้นะครับให้กับชุมชนนะครับ ให้ทุกคนนะได้เอาขยะนะมาขายนะครับ
แยกขยะแล้วมันจะดียังไง ทำไม ทำไมเราควรใส่ใจแยกขยะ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  ขยะทิ้งแล้วไปไหนทิ้งทิ้งกันไปเคยรู้หรือเปล่าขยะจากบ้านของเราไปสุมกันเป็นภูเขาลูกใหญ่ ต้องกบต้องฝังแล้วรอวันย่อยสลายขยะก็มีมากมายต้องย่อยสลายเป็นร้อยร้อยปีแยกขยะเอาไว้ซาเล้งเก็บไปแล้วไม่ต้องคุยต่อขยะไปไวไม่ต้องรอซาเล้งขายต่อได้ถูกที ไปบดไปล้อมไปรีไซเคิลใช้ใหม่ก็ดีเขาเป็นเชื้อเพลิงก็เข้าทีขยะจึงมีค่าเหมือนทองคำ
งานของเรากลุ่มด้วยกันนะคะ รองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลแล้วนะคะก็รวบรวมรายได้ให้กับประชาชนเพิ่มขึ้นนะคะตรงนี้ก็คือมีก็อยากให้ที่นี่ชาวบ้าน ทุกหมู่บ้านได้มีการดำเนินการจัดตั้งขยะธนาคารขยะจุดนี้ถึงได้เกิดขึ้นมาในวันนี้ค่ะจึงอบต.wangmaprangก็ได้ ดำเนินการจัดตั้งจุดขยะสองแห่ง